ในตลาดของที่อยู่อาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ในภาพรวมแล้ว มีวิลล่าอยู่1จังหวัดก็คืออำเภอปากช่องนครราชสีมานะคะสำหรับ ปากช่องกับอำเภอเมืองเนี่ยก็จะเป็นคนละ segment กันเลยนะคะสำหรับปากช่องเนี่ยก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศที่มีสไตล์แล้วก็เป็น ตลาดที่ค่อนข้างราคาสูงกว่านะคะแล้วก็เป็นตลาดที่ต่างชาติก็ยัง เป็นมีส่วนแบ่งการตลาดเข้ามาด้วยแล้วในภาพของ ถ้าดูบ้านจัดสรร เกือบทุกๆจังหวัดในภาคอีสานนี้ก็มียอดขายเฉลี่ยลดน้อยลงนะคะสำหรับอาคารชุด แล้วก็วิลล่าเนี่ยเนื่องจากว่า ใน half ครึ่งหลังของปี 67 เนี่ยมีการเปิดขายใหม่แล้วเป็นทำเลที่ดีก็เลยอัตราการขายก็ค่อนข้างจะดีนะคะดีกว่าทางบ้านจัดสรรโดยภาพรวมแล้วก็โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย5จังหวัดนี้คือโคราชขอนแก่นอุดรอุบลและมหาสารคามเนี่ย อุดรธานีดูดีสุดนะคะดูที่จะ มีอัตราดูดซับที่ดีแล้วก็ระยะเวลาการขายที่ลดน้อยกว่า จังหวัดอื่นค่ะอันนี้ก็เป็นข้อสรุปของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ